ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ มางานในเซียงเพ้วเด้อครับบ่ได้นัดหมายเพิ่นเลยครับผม มาแบบเซอร์ไพรส์เพิ่นเลยครับ ครับผม เดี๋ยวเป็นจังได ไปหาเซียงเพ้วกันเลยครับพี่น้องครับ ไปเลยครับพี่น้องครับไอ้เรากำลัง คุยงานอยู่ครับตอนนี้ครับ
พื้นที่กลางเต็นท์นี่ลูก แล้วก็เป็นที่กลางเต็นท์ของทีมงาน อ้าวเฮ้ย วุธกาฬสินธุ์ ห้วยมาจากไหนนี่ครับ
ครับ
สวัสดีครับโอ้ย อ้าวคือมาหอดก่อนเมืองงานมันได้7 พฤศจิกาผมเด้
มาเบิ่ง พื้นที่หน้างานครับ
บ่ที่หลังงาน ป้าน สู้ไปน้ำกัน
ครับผม
สู้เขาบัตรเท่ามาแรงละ ปุ้ยเอาท้ายคลิปมาครับนี่
ครับผม สวัสดีครับ
<coughs> สำบายดีพี่น้องมาเท่าที่
ครับได้
ครับ
เข้ารบราคาแพร่พี่น้องครับพระธาตุเชื่อมชุ่มกุบาลพระตำหนักกุพานคู่เมืองงามเรื่องหนองหาแร่ตรการปราสาทเพิงสวยสุดสึ่งสาผู้ไทยทินมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญพี่น้องบรรเทาชาวจังหวัดสกลนครครับต้อนรับครับตอนเข้าสู่บรรยากาศของรายการวุธกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม
เมื่อนี้มาเยี่ยมอย่างนะครับไอ้ไส้เส้นเพียวเมืองสกลกับพอบี้ขี้กระตือครับผมอ๋ออันนี้วุธกาฬสินธุ์อันนี้บี้ศรีสกล
สวัสดีครับ
ครับผมแต่ว่าประมาณศรีมหาโพธิ์นะครับผม
สีก่อน
<laughs> ทักทายสวัสดีแล้วสวัสดี FC อาวุธแล้ว
วันนี้
โอ้ย พี่น้องครับ วันที่7เป็นเมืองงานแต่วันนี้มามือนี้มาก่อนมาบุญพื้นที่
มาเบิ่ง
มาสำรวจเส้นทางเอ้ามีงานแถวนี้บ่ล่ะก็ได้แวะมาหาก่อน
ก็มีอยู่อุดร
อ๋อไปอุดรก็เลยแวะมาหาไอ้
ครับ
อ๋อหมานอยู่ตัวนั้นเอาสู่น้องสู่ไว้สู่เขาสู่เขาสู่เขาสู่ไปน้ำกัน
ขอบคุณครับ
สู่เขามาทำมาแรงครับผม
อยู่ครับ
ครับพี่น้องครับประชาสัมพันธ์บอกพี่น้อง FC ของวุธกาฬสินธุ์ก่อนพี่น้องครับวันเสาร์ที่7ในวันเสาร์ที่7พฤศจิกายนนี้นะครับเชิญชวนพี่เชิญชวนน้องมารวมโตล่มหนาวนะครับตอนนี้หน้าหนาวเข้ามาแล้วบรรยากาศหน้าหนาวเข้ามาแล้วพี่น้องครับมาแคมปิ้งรับลมชมดาวกลางเต็นท์รับลมชมดาวโตลมหนาวตีนเขื่อนน้ำกันนะพี่น้องเด้อในวันเสาร์ที่7พฤศจิกายนนี้พบพ้อกับสุดยอดเลยนะครับกับงานฟ้าสางที่ตีนเขื่อนแคมป์ฟ้าสางที่ตีนเขื่อนแคมป์ Music Festival เขาจัดพื้นที่บางนี้นะครับพบพ้อกับศิลปินเจ้าของงานเพลง เป็นศิลปินเลี้ยงหมูเพิ่นเป็นครูดนตรีเป็นเอากีตาร์มากีตาร์มากีตาร์มา
พ่อครับ
ครับ
เมื่อกี้ แล้วพอฟอกใส่ปากไป
น้ำลายฟงเอาบอกน้ำลายตัวลูกครับผมเจ้าของงานเพลงว่าจะเป็นศิลปินเลี้ยงหมูครับปราณี ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า
เธอเสมอนะเจ้า
เหม็นปาก
หอม
สาว
ที่ลาชื่อพรลา
บ้านนาที่ชื่อ คนละแม่ในปราณีปราณี ยังจดจำสาเทพยันครับผมพบพ่อกันแท้แน่นอนแน่นอนเหนือจากพบกับจาระแฮร์รี่แล้วก็กูแคนพี่น้องกับกูแคนมาแท้แน่นอน แล้วก็พี่ใหญ่ของเรากับจอห์นนี่มือปราบจอห์นนี่มือปราบไอ้ยังเข้ามากกันแท้แน่นอนสถิติตำรามินต้นแก้วเมกอภิสิทธิ์บุตรกาฬสินธุ์มาแท้แม่แน่นอนเด้อพี่น้องรวมมวลน้ำกันสุขสัมพันธ์เด้อแฟนแฟนใส่กันออกทางนี้14ก็ได้คำสาวคงก็ได้ลองสิไปนำสาวแม่น้ำขันห้าจังลองมา
พ่อพ่อพ่อ พ่อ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 
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนี้กีตาร์พาพี่น้องมาเบิ่งพื้นที่พี่น้องครับพื้นที่สิว่าผมจัดงานนี้ยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่นะครับเหมือนกับงานพี่ใหญ่ของเราอีสานเขียวนะครับสกลนครมีดีที่นี่นิคมน้ำอูนนะครับมองจัดงานหรือบอกไปณบ้านห้วยเหล็กไฟ ห้วยเหล็กไฟไทยเจริญผังหนึ่งบ้านห้วยเหล็กไฟไทยเจริญผังหนึ่งตำบลนิคมน้ำอูนอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเด้อพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดครับมาร่วมกันกับงานฟ้าสางที่ตีนเขื่อนแคมป์มิวสิกเฟสติวัลนะครับตีนเขื่อนไปได้พี่น้องครับทั้งพี่ครับผมเบิ้งทางขวามือครับผมนี่คือบรรยากาศริมเขื่อนบ้านเราผังหนึ่งอำเภอนิคมน้ำอูนครับพี่น้องครับบรรยากาศได้ครับฝั่งซ้ายมือครับน้ำโอบกอดครับน้ำล้อมรอบนะครับฝั่งซ้ายมือน้ำล้อมรอบฝั่งขวามือตรงนี้ครับจุดนี้ครับผมพี่น้องครับโอ้โหแก้ว
พ่อพ่อพ่อ
เราจะตั้งเวทีตรงนี้ครับเราจะตั้งเวทีตรงนี้นะครับผมพี่น้องครับเพื่อจะหันหน้ากันไปทั้งพุ่นนะครับทั้งพี่ก็เป็นภูเขาทะเลครับพี่น้องครับผมนะครับทะเลน้ำจืดครับบรรยากาศดีครับพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนะครับจุดนี้คือตั้งเวทีทั้งพี่ครับพี่น้องครับบัดนี้โอ้ยบองพี่น้องเบิ้งนะครับปูสาด
พวกเขา
นั่งริมดังตาหยาชิวๆจิบ วิสกี้นะครับผมแล้วก็จวดน้ำกันครับผมพี่น้องครับเบิ้งดนตรีสดๆสาวบ้านนาที่ชื่อปราณี
ปรานี
ครับผมและฝั่งนี้ครับเป็นจุดกลางเต็นท์ครับ จุดนี้คือจุดกลางเต็นท์นะครับพี่น้องครับ จอดรถกลางเต็นท์ได้เลยสบายๆชิวๆนะครับบัตรเข้างานบ่แพงเด้อาจารย์วุฒิ350 บาทนะครับบัตรเข้างาน350 บาทแต่จ่าหลอยกูแค้นพี่จนี่กับคุมแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับจนโอ้ยโอนจนโอนจองบัตรได้ที่ Facebook ผมเสียงเพลวเมืองสกลนครเสียงเพลวเมืองสกลนครพี่น้องเด้อนะครับทักแชทหาผมเลยนะครับเสียงเพลวเมืองสกลนคร Facebook ผมทักแชทนะครับสำหรับโอนจองโอนก็ล่วงหน้า300 บาท ซื้อหน้างาน350 บาทโอนจองล่วงหน้า300 บาทนะครับซื้อหน้างาน350 บาทมาจวดจาดฟาดบึ้มกันครับผมวุฒิกาฬสินธุ์
ครับผม
โอ้ยกูเมื่อย ในเวลาลองเพลงกันละ
ครับ
เอาเพลงให้ไฟฟังหน่อยจ้าหน่อย
จะร้อย
จ้าหน่อยเอากีตาร์ขึ้นมา มานี่มานี่มานั่งผีมาเลย
จะถอนนะครับ
จัดเข้ามาเลยที่น้องมานี่มานั่งบรรยากาศชิวๆใส่ขอนไม้ นี่เขาจะนั่งผิงไฟผิงไฟฟังเพลงบรรเลงดนตรีณตีนเขื่อนบ้านเรากับงานฟ้าสางที่ตีนเขื่อนแคมป์มิวสิกเฟสติวัลเสาร์ที่7พฤศจิกายนนี้อะไรเอ้า นี่ นะครับวุฒิกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้กำลังสั่นครับผม โอ้ยแก้ว เอา จ้าหน่อยมาดูปลานี่ ยังฮักเธอสัก
เสมอนะเจ้า
อัพอัพอัพ
สาวบ้านนาที่ชื่อปลานี
แก้ว
ยังจดจำสายตา ว่าชาเย้าหยอกยวนยีจำได้ดี
สัญญาแต่ต้น
สัญญาแต่ต้น บัก
บักขาม พี่เลี้ยงหมู <laughs> แก้ว
เสียงหมู
เพิ่นเป็นครูดนตรี ฮิตฮิตฮิต
คนเป็นเดอะแมนไพรมารี และเป็นหนี้บ่เศร้า
นี่คือจาหลอยแล้วบัดวุฒิกาฬสินธุ์มาเพ่งวุฒิกาฬสินธุ์ไม่ได้ก่อนละ วาสนามาวัด
วาสนา
มาวัดมือ โอ้คนเพลงวาสนาอ่ะไป
วาสนาบ่นำบุญกรรมบ่ให้สองใจเฮาเคียงคู่ กัน
แก้ว
ตามที่กฎสวรรค์เพิ่นเขียนเอาไว
สุดย้อด
สั่งให้หักเฮาสองที่อ้ายกับน้องต้องห่างกันไกล ชาตินี้อ้ายพอเข้าใจ ชาติหน้าขอให้น้องกับอ้าย ได้ครองหักกันฮอดมือตาย เด้อ ลา
สุดยอด
ครับ
สุดยอดพี่น้องครับและนี่คือศิลปินที่จะมาว่าสิเป็นจาลอยแฮนลี่จอห์นนี่มือปราบกูแคนรามินต้นแก้วเมกอภิสิทธิ์วุฒิกาฬสินธุ์แล้วก็ดาวเรืองแบนด์เพราะด้วยศิลปินบ้านเราน้องปอนน้องสมบัติน้องทัพน้องสกาน้องจอมน้องซักน้องจุ๊บแจงเจนจิรานะครับทีมงานหลายผู้หลายคนพี่น้องครับจวดจาดฟาดบึ้มกันแท้แม่แน่นอนพี่น้องเอ๋ยมาเด้อท่านฟังกันดอกมวนมวนสุขสมควรที่เสากันยังฟอนว่าใส่การมา โอ้ยครับผมอ่ะพี่น้องเนาะสมมาพระควรแก่เวลามีโอกาสอย่าลืมอ่ะพูดกาฬสินธุ์บอกได้บอกละไอ้เมื่อยล่ะ
ครับ
บอกพี่น้องมาเที่ยวเร็ว
ฝาก
บอกพี่น้องมาเที่ยว
งานคอนเสิร์ตนำนะครับคอนเสิร์ต สอดแจ้งนะครับงานคอนเสิร์ต ฟ้าสางนะครับ <laughs> กับฝากไว้น้ำนะครับพบกับศิลปิน หลายท่านเลยนะครับมาพบกันนะครับ
โอ้ ย
มวนน้ำกัน <laughs> มวนน้ำกันสอดแจ้งนะครับ
อาจารย์ไปลมไอ้มาก็หลายดิ
เดี๋ยว มาพอกันครับพี่น้องครับ
มัน ไก่ปลาปลาจะไปก่อนเอ้บอด อยู่ดีมีแห้งเด้อท่าน สุขสมควรที่เสายังฟอดว่าใสการเป็นศิลปินเลี้ยงหมู เพิ่นเป็นครูดนตรี มันเป็นดังแมนฟัมลี ก็เป็นนี่บ่ซ้ำเข้ามารำกันเมามาเอา บุญบ้านเราต้องยิ่งใหญ่ เพราะว่าเฮาบ่สนไผ ลุยมันเต็มที่อ้าวจวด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 
อ้าวจวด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 
นี่ขอบคุณพี่น้องครับ เอ้าเด้อเราพอนี่ล่ะพอเราพอจักก้าวกะละฟังก่อนพาแดงเด้อนั่งเด้อพอเด้อเด้อนั่งเด้อฮึบฮึบ ว้ายพอเราตบมือ